เอาค่ะ
เยื้องย่างกายรัดกุมสุขุมก้าว กระดือเท้ารุกถอย ร้อยวิถี สายตาจับจิตจ้องหาช่องตี ข้างหน้ามีจัตกรให้รอนราน
โอ้ยยอดพูด
ปีอาจารย์บุญล้อม หยีหย่อยขยอยยั่ว
แม่น
กระหึ่มกลั้ว ตึงโตนตะโพนขาน
ครับนี่กับแม่
เสียง สิ่งขับ กลับกังวาน เราเร่งการราวีให้ตีกัน
ดีแล้ว นี่คนนี้คนสำคัญ รุ่นไม่เกินห้าสิบสองกิโลกรัม ใครจะเป็นฝ่ายชนะที่หนึ่งครับคนนี้ครับ สิงห์เรโนสิงห์ตาปากน้อย ผลใหญ่ของพี่น้องชาวเรโนนครครับตรงฝ่ายแดง ไปอยู่ในสีเสื้อของท่านผู้หมวดวิถีใจงาม ฝ่ายน้ำเงินนี่ยอดคุณพ่อมาเองเลยวันนี้เกี่ยวคน จากคนศรีสุพรรณ ธนูเพชรปอพลันชัย ไม่ธรรมดาทั้งคู่ครับ
ชอบใครเชียร์ใครเลือกได้เลยท่านผอ
นี่
ถ้าชอบประเภทบู ล้างผลาญ
ครับ
เดินหน้า ฆ่าอย่างเดียว
ครับ
ใส่ไปที่ฝ่ายแดง
นี่
ถ้าชอบฝีมือหลักเหลี่ยมไอคิว
ถ้า
ต้องใส่ไปที่ฝ่ายน้ำเงิน
นี่แหละ
คู่นี้
ใคร ใครซ้อมมาดี ดูยาวๆคนนี้ดูยาวๆครับเป็นมวยครับ แฟนมวยอย่ากระพริบตา กรรมการบนเวที กรรมการวิรันเขาคุณชร มีสับบนเวทีคู่นี้ครับ นี่คือ
ปีท่านท่านผู้ว่าวิถีนี่ปีหน้านี่คาดไม่ถึงแน่
ไม่นะครับ
ข้ากมาจะคาดเอวไม่ถึง
ทำไม
เพราะเอวนี่กว้างขึ้นทุกปี
โอ้ เป็นคุณพ่อของวันใจน้อย โด่งดังแล้วแต่ที่วันใจน้อย ระดับประเทศเนี่ย เป็นผลผลิตของท่านดรสมยอดนิติพจน์ขัดเกลาอย่างดี
ถือว่าเป็นผลงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะ
ครับ
วันชัยน้อยนะครับเป็นยอดไอแอนระหว่างระดับประเทศ
เดี๋ยวนี้ต่อยต่างจังหวัด
เปิดเกมเลย สิงห์เรนูนี่รายนี้ถอยหลังไม่เป็น เดินหน้าอัดอย่างเดียว แต่ว่าหลักเหลี่ยมฝีมือต้องดูที่น้ำเงิน
นี่แหละ
ราคาหน้าเสือเป็นเพียงเรื่องสมมติท่านนายกเกษม ของจริงบนเวที
นักมวย บนเวทีต้องระลึกเสมอว่าความเจ็บปวดของท่านคือความมันของแฟนมวยไทย
แมน รันขาวคุณชร
เช่น
กระตุ้นเกมตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลย
นี่แหละ หยอดหยอดเยอะๆไม่ได้เต้นส่งเสียงตีกลองไม่มีคะแนนนะลูกนะอาวุธตรงนั้นที่เป็นเจ้าเป็นคะแนนของกรรมการ
ที่รันขาวคุณชรหรือลูกต้นศิษย์ยงยุทธ
โอ้ย
ลูกศิษย์ของจอมดีดหู
นี่แหละ ใครเป็นโรคหัวใจออกห่างเวทีโหดเรื่องคู่นี้
ตลาดหุ้นเปิดแล้ว
อาวุธมวยไทยไม่ธรรมดา แต่ละเม็ดแต่ละดอก คุณหมอแอนนาสะดุ้งแล้ว
ซ้ายกับขวาใครออกได้เปรียบนะพอ
นี่แหละแบบนี้แหละ สายตาดี มีล่างมีบน มีหมัดมีแข้ง แลกกันไป เป็นแรงเลยแฟนมวย
ธนูเพชรหัวใจต้องเสริมใจเหล็กมา ต่อยกับสิงสิงห์เรโนนี่ หัวใจต้องเกินร้อยรายนี้ตีหน้ายักษ์เข้าขู่แล้ว ท่านนายกท่านดรสมชอบจัดวันนี้นี่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว เอาเฮ้ย
โอ้โห ธนูเพชรก็ใช่ย่อยแข้งขวาดอกนี้
ถูกใจ ถูกใจท่านกำนันมานพเลยคู่นี้ นะ ขนตาของน้องแฟนมวยแล้ววันนี้ หมดยกหมดยกหมดยกที่หนึ่งผ่าน
มวยรอบระดับจังหวัด อบรมสัมมนาเกี่ยวกับ องค์กรอิฟมานะครับจะมีการส่ง
ครับผม
มวยไทยเข้าสู่โอลิมปิกแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นเฒ่านะผมว่าบ่เฒ่าดอกจานเอ้ยวะเฒ่าก็หัวกับแขวเสียแล้วเอวประจันที่เกิดพ้นมา
กุญแจรถมอเตอร์ไซค์กุญแจรถยนต์นะครับ อีซูซุของใครหายให้มารับที่โต๊ะพวกกันใหญ่นะครับ เดี๋ยวกลับไม่ได้นะ
ครับ
วันที่หกมกราคมนี่จะมีการ ได้เลิกนะครับยื่นเข้าสู่โอลิมปิกนะครับนำมวยไทยเข้าสู่โอลิมปิก
รอฟังข่าว
ครับนะครับตามข่าวจากเทศคุณเมย์ก็เป็นหนึ่งในทีมงานนะครับ ถ้าผ่านโอลิมปิกแล้วพวกเรานี่ก็มีโอกาสได้เหรียญทอง โอลิมปิกมากขึ้นนะครับสำหรับมวยไทย ตัดภาพกลับมาที่เวทีนะบอมยง ผู้ใหญ่หย่อย
ครับมาแล้วความมัน ไอออกหลุดออกหลุดเตะเตะมาเอาปัดซ้ายมา ถึงเรนูซ้ายแล้วแข้งซ้าย
ไม่สนธนูเพชรไม่สนละ
ดี
ขนาดคนมือข้อมือในไหนมือ
เอา เลย
หลวมไม่ได้หลุดหลวมไม่ได้ อย่าพิจารณาแฟนมวยคู่นี้ เห็นของดีแล้ว แต่ยกสองเลยนะ
เอา ซ้ายเกียร์ล่างซ้ายบน ซ้ายมาขวาขึ้น โอ้โห my god
เอาละเอาละ หัวจิตหัวใจทั้งสองฝ่ายใช้ได้ ไม่ต้องห่วง อาวุธมวยไทยนี่มาท้าพระจอกนี่หลุดหลวมนี่โอ้โห หลุดไม่ได้หลวมไม่ได้แล้วล่ะอันตรายติดขัด กรรมการวิรันเขาพุทธรตัดเป็นในครับ อาวุธเป็นที่เป็นแก้คะแนนของกรรมการ
ออกอาวุธกันมันชัดเจน อ้าว ย่องหน้ากระดานเกินไป อาจารย์ที่รักไม่ชอบไปก็แค่ซ้ายถึงไม่ดู เอาซ้าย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 โอ้ ออกแล้วต้องมีพร จ่ายแล้วไม่พรไม่ได้ซ้ายมาซ้ายขวาขึ้น เรียกมา
ดูใน ดูเรียบ
ดูเรียม ดูเรียมธนูเพชร
แต่นั้นเลิศคู่นี้นี่ได้รับรางวัลถึงหมื่นหกหมื่นหกพัน
ครับผม
ใครแพ้ไปหมื่นสอง
ขอครับขอครับ
หมื่นหกเลย
ขอไปเพื่อรางวัลด้วยกีฬาด้วย
วาย
อ่าฮะ
เงินหนึ่งหมื่นหกจะไปอยู่กับใคร หมดยกที่สอง
หมดยกสองหมดยกสอง
พี่น้องแฟนมวยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมวยคู่นี้
ครับผมคู่นี้สุดยอดครับหนึ่งหมื่นหกพันบาทสำหรับ We Are the Champion นะครับ We Are the Champion ได้หนึ่งหมื่นหกพันบาท แล้วรองอีกหนึ่งหมื่นสองพันนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับคู่นี้นี่สิงห์เรนูสิงห์ประบาทน้อยกับธนูเพชรปอพลันชัยนะครับ ก็ขออนุญาตนะฮะณเวลานี้ณเวลานี้เรากำลังถ่ายทอดในคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้าเมกะเฮิรตซ์และคลื่นหนึ่งร้อยสี่ เอฟ เอ็ม เมกะเฮิรตซ์นะครับเราถ่ายทอดไปยังสปป.ลาว แขวงคำม่วนนะครับเมืองหลวงบกเมืองเซบั้งไฟ ไซบัวทอง บัวลพามหาชัยนากายนะครับท่าแขกครับและระบบออนไลน์ทั่วโลกนะครับวันนี้ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่มากวันนี้ออนไลน์ทั่วโลกหนึ่งร้อยสี่สิบห้าประเทศนะครับวันนี้นัดชิงชนะเลิศของมวยรอบประจำของเราวันนี้สมศักดิ์ศรีครับ คงต้องยกเครดิตให้กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมของเรานะครับ ที่ได้ทำโครงการดีแบบนี้ขึ้นมานะครับ
ต้องขออนุญาตในขณะที่มวยชกพี่เลี้ยงทั้งสองมุม ฝ่ายแดงเชียร์ด้วยนะครับเชียร์ด้วยนะครับขยับออกหน่อยนะครับเหลือพี่เลี้ยงเหลือเทรนเนอร์
ครับ
นะครับขยับออกหน่อยนะครับฝ่ายแดงครับขอความกรุณาด้วยนะครับท่านครับ
เดี๋ยวบางบางท่าน อ่า
บนสองล่างสองขยับออกจากมุมด้วยนะครับวันนี้เอง
ทางน้ำเงินน้ำแดงนะครับ
เส้นเข้าใกล้กว่านี้เส้นเข้าใกล้กว่านี้
พี่เลี้ยงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็สวัสดีไปพี่น้องท่านที่ฟังอยู่ที่บ้านร้อยสี่ด้วย ขึ้นร้อยสามจุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์ด้วย ทางจังหวัดนครพนมและทางประเทศลาวและออนไลน์ทั่วโลก เป็นผู้พิเศษครับที่
เพื่อชนะ
ไม่ต้องยื่นไม่ต้องยื่น
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ไม่ต้องให้ทำทุกคู่
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ไม่มือคุณครับ แต่หัวก็ไม่ได้เป็นไปได้ นี่คือ
ไม่ได้ซ้อมเลยไม่ได้ซ้อมเลย
ทำเป็นสำคัญ ใส่เงินไม่ได้ผมว่าแล้ว หลักเรียน อายุ โอ้โห กรรมการ เล็งหน้าไปชก ตัดไปชกไปเลยของผู้ชม ยกสามขึ้นนอน ผมว่าแล้วคือนี้ ไปใจเจ็บ คนคนไม่มีคนมือ เวลาเจ็บนอกดูโอ้ย อะไรกัน โอ้โห อย่ามาพิจารณาเกินไง ผลชนะจะเป็นของใคร ยกสามขึ้นก่อนนี่ จังหวะฝีมือ จะมาจับแม่ดูสุดยอดไปที่นี่เลย ที่เราไม่ได้ น้องใจผมว่าอะไรน้องใจ พอไปกับเสียงตีสด งานนี้แฮ อาวุธแรงมาตั้งแต่ยกยกต้นได้เลย ดูเป็น แต่มวยที่อยู่ทางบ้านก็ เปิดเครื่องรับฟังครับ ถ่ายทอดสด ร้อยสามสิบห้า ตอนยกไปที่สามครับ
พอยกถามว่ามาที่ โรงเรียนชุมชนหนองย่างชิม ตำบลหนองย่างชิมอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมครับ ตอนนี้นะครับต้องสวัสดีไปยังพี่น้อง จังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหารจังหวัดหนองคายพี่น้องประเทศลาวทั้งประเทศด้วย เพราะถ่ายทอดออกคลื่นวิทยุ ครับร้อยสี่ฮักแห่งเรดิโอแล้วก็คลื่นร้อยสามจุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์แล้วก็ออนไลน์ไปทั่วโลกร้อยสี่สิบห้าประเทศทั่วโลกด้วย นี่คือการแข่งขันชกมวยไทยรอบอบจสัญจรรอบชิงชนะเลิศศึกดาวรุ่งมุ่งสู่ความเป็นเลิศเทิดไทยองค์ราชันครับ
ขออนุญาตให้คุณบองชัยครับ ดูคู่ที่ต่อยกที่สี่ครับคู่นี้
ขอความกรุณานะครับรถมิตซูบิชิ นะครับ สี่ห้าห้าแปดนครพนมนะครับขึ้นรถให้ด้วยนะครับ
สี่ห้า
สี่ห้าห้าแปดนะครับ
สี่ห้าครับแต่ขยับรถด้วยนะครับดูความมันเป็นยังไงครับ ต้นยกปลายยก นี่ ราคาตลาดหุ้นถือว่าเป็นเรื่องปกติ โอ้โห ไป ตัวเจ้าหัวแม่ใหญ่เลยหัวแม่ หัวแม่หัวเจ้า ยัง ยังไม่สุดเต้ยเลย โอ้ย เป็นจะหมดคนใครให้รู้
มีอะไรออกมา สุดยอดครับคู่นี้สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับ We are the champion โอ้สิงห์เรนูกับธนูเพชร โอ้โหคู่นี้ขับเคี่ยวกันแบบสุดยอดของศิลปะการมวยไทยครับ แข้งซ้ายของสิงห์เรนู
ครับครับสวัสดีเจ้าของพื้นที่นายกแค่
ดูยกสุดท้าย
รัฐมนตรี ครับผมครับ
สู้กันสนุกเลยกัน
เริ่มยกสุดท้ายแล้วสิงห์เรนูสิงห์ประบาทน้อย ผ่านมาสี่ยกนะครับ จะได้น้องเลย
ล่อไปของเราเลย
เอาละครับตอนนี้ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ รางวัลชนะเลิศหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับ รองชนะเลิศหนึ่งหมื่นสองพันบาท
ของจริงก็คือกันไว้ อยู่ตลอดทุกวันที่สุดแล้ว
สนุกคู่นี้ไฮไลท์ไฮไลท์ครับ
รอไปแม่สู้กันมาสี่ยก สนุกด้วยกัน สุดท้ายสุดท้าย เปิดหน้าอย่างนี้ละฝ่ายแดงโดนละ ไม่จะอยากให้ทำทั้งคู่
ขยับเข้าหาแข้งครับแข้งของสิงห์เรนูแข้งขวา เข้าหาแล้ว สิงห์เรนูแล้ว โอ้โหธนูเพชรโอ้โหต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ
โอ้ยอาวุธไทยวันนี้
ตอนนี้ก็ต้องสร้างปัญหากับกรรมการให้คะแนน
จะจะได้ไหมครับ โอ้โห
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับคู่นี้คงเรนูแข้งขวา
ว้ายสวยตัวนี้
ก็คงจะเป็นภาระหน้าที่ของกรรมการคนที่ รวมลงคะแนนครับ รวมลงคะแนนแล้ว
เออสนุกเหลือเกิน
อ่า เวียเนี่ย ครับสวัสดีไปยังพี่น้องที่ อยู่สปป.ลาวด้วยครับ พี่น้องเขตตะวันมุกดาหารนครพนม ที่ฟังคลื่นร้อยสี่ เอฟ เอ็มคลื่นวิทยุร้อยสี่ ร้อยสามจุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์ด้วย